สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know อีกครั้ง วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องอะไร เชิญติดตามรับฟังได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ดูมีสาระโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่แน่ๆ โปรดกด Subscribe เทพนาจา นาจา เทพผู้พิทักษ์ประตูสวรรค์ ซึ่งรูปลักษณ์เป็นกุมาร มีหอกกับห่วงทองและไหมแดงเป็นอาวุธ และมีกงล้อไฟเป็นพาหนะเคลื่อนที่เดินทางไปในที่ต่างๆ ซึ่งได้รับจากเจ้าแม่หนีวา ความเป็นมาของนาจามีอยู่ว่า ตามเทวตำนานกล่าวว่า แม่ทัพนามว่าหลี่จิง ซึ่งเป็นผู้เฝ้าด่านเฉินถึงกวาน ภรรยาตั้งครรภ์มานานกว่าสามปีหกเดือน หลี่จิงรู้สึกถึงความผิดปกติถึงกับกล่าวว่า มีใครที่ไหนกัน จะท้องมานานขนาดนี้ คงไม่ใช่ลูกคนเป็นแน่ คงเป็นปีศาจไม่ก็มาร หากเกิดมาจะกำจัดมันเสีย ในคืนต่อมา ฮูหยินภรรยาแม่ทัพหลี่จิ้งฝันว่า มีนักพรต นำเด็กทารกมาน้อมให้ หลังจากนั้น ฮูหยิน ก็ให้กำเนิดเด็กทารกออกมา เป็นก้อนเนื้อกลิ้งไปกลิ้งมา แม่ทัพหลี่จิ้งว่าอยู่แล้วว่าต้องเป็นปีศาจ จึงใช้หอกเข้าแทงและผ่าก้อนเนื้อนั้น และมีเด็กผู้ชายหน้าตาน่ารักออกมาจากก้อนเนื้อนั้น โดยสวมกำไลทองคำมือที่มือข้างขวา สวมเอี้ยมสีแดง สามวันต่อมา ไทอี่เจินเหลินมาเยี่ยมทารกน้อยและตั้งชื่อให้ว่านาจา แม่ทัพหลี่จึงสัมผัสได้ถึงว่าลูกชายคนนี้มิได้เป็นเด็กธรรมดาเสียแล้ว เมื่อนาจาได้อายุเจ็ดขวบ ได้ลงเล่นน้ำทะเลตงไห่ ด้วยพลังอำนาจของของวิเศษที่ติดตัวนาจามาแต่กำเนิด คือกำไลทองคำหรือห่วงฟ้าดิน เอี้ยมไหมแดงหรือแพรคลุมฟ้า ซึ่งเป็นของวิเศษที่เจ้าแม่นีวาประทานให้ เมื่อขึ้นทะเลกระทบเข้ากับตัวนาจา ก็จะเกิดเป็นเสียงดังกัมปนาท ทำให้ทะเลปั่นป่วนแรงสั่นสะเทือนไปถึงวังบาดาลของพญามังกรซึ่งเป็นเจ้าสมุทร ยักษ์ซึ่งเป็นยามเฝ้าวังบาดาล ได้ขึ้นมาดูสาเหตุของเสียงกัมปนาทนั้น ก็พบว่าเกิดมาจากของวิเศษของนาจา เจ้ายักษ์จึงอยากที่จะได้ของวิเศษทั้งสองอย่างนั้น แต่กลับถูกนาจาเอากำไลทองพาดจนสิ้นชีวิต เจ้าสมุทรทราบว่าคนของตนถูกเด็กซึ่งเป็นมนุษย์ธรรมดาฆ่าตาย จึงส่งพระโอรส คือเจ้าชายอ่าวปิ่งไปปราบเด็กน้อยนาจา ผลออกมาว่าเจ้าชายถูกนาจาถลกสายเอ็นออกได้รับบาดเจ็บทรมานนัก เมื่อเจ้าชายหนีกลับมาวังบาดาลเจ้าสมุทรทราบเข้าก็โกรธจะล้างแค้นแทนพระโอรส แต่กลับถูกนาจาถอดเกล็ดได้รับบาดเจ็บสาหัสไม่แพ้กัน เจ้าสมุทรโกรธแค้นจึงเรียกพี่น้องซึ่งเป็นเจ้าสมุทรประจำทิศอีกสามทิศมา ช่วยแก้แค้นให้กับตน เจ้าสมุทรทั้งสี่ร่วมกัน จะส่งคลื่นยักษ์มาถล่มด่านเฉินถังกวานให้พินาศ แม่ทัพหลี่จิงทราบเรื่อง ก็ต่อว่านาจา ว่าเป็นตัวปัญหาสร้างความเดือดร้อนมาถึงประชาชนชาวด่านเฉินถังกวานและครอบครัว นาจาด้วยเกรงว่าประชาชนชาวด่านเฉินถังกวานจะเดือดร้อนจากอุทกภัยครั้งนี้ จึงทำการเลาะกระดูกคืนพ่อเฉือนเนื้อคืนแม่และฆ่าตนเองตายตามความต้องการของเจ้าสมุทร นาจาสิ้นชีวิตลง ชาวเมืองก็พากันสร้างศาลให้นาจาสถิต พอแม่ทัพหลี่จิงทราบก็สั่งให้คนมารื้อศาลทิ้ง เมื่อนาจาไร้ศาล ก็ล่องลอยไปไม่มีจุดหมาย จนมาถึงถ้ำจินกวางต้ง ซึ่งเป็นที่พำนักแห่งไท่อีเจินเหลียน หรือคนที่ไปเยี่ยมนาจาเมื่อตอนนาจาเกิดนั่นเอง ไท่อีเจินเหลียนเห็นใจนาจาจึงเข้าช่วยให้วิญญาณของนาจามีร่าง โดยนำส่วนประกอบต่างๆของบัว เช่น ฝักบัว เป็นกระดูก รากบัวเป็นเนื้อ ใยบัวเป็นเส้นเอ็น ใบบัวเป็นเสื้อผ้า และแล้วไทอีเจินเหลียนก็ชุบชีวิตนาจาขึ้นมา และมอบกงล้อไฟและปืนปลายไฟ เมื่อนาจาได้ร่างแล้ว ด้วยความแค้นที่มีต่อแม่ทัพหลี่จิ้งผู้เป็นพ่อ ที่ไม่ปกป้องลูกตนเอง และยังมาทำลายศาลของตนอีก นาจาจึงตามไปแก้แค้นแม่ทัพหลี่จิ้ง จนแม่ทัพหลี่จิ้งสู้ไม่ไหว จึงเดินทางไปพึ่งพระบารมีของพระพุทธองค์ยังชมพูทวีป นาจาก็ตามมายังชมพูทวีปพอพบแม่ทัพหลี่จิ้งก็หมายจะเข้าสังหารแต่พระพุทธองค์ทรงห้ามไว้ นาจาไม่ฟังแต่กลับจะยังเข้าทำร้ายพระพุทธองค์อีก พระพุทธองค์ทรงแลเห็นว่านาจาจะต้องเป็นปิตุฆาตแน่นอน จึงเนรมิตเจดีย์ครอบนาจาไว้และมีไฟลุก นาจาได้รับความทุกข์ทรมาน นาจาถึงกับกล่าววิงวอนต่อพระพุทธองค์ ข้าแต่พระพุทธองค์ ผู้ทรงซึ่งเมตตาต่อสรรพสิ่ง ข้าน้อยมิอาจจะทนต่อไฟเหล่านี้ได้อีกแล้ว พระองค์ได้โปรดปลดปล่อยข้าออกไปเถิดพระเจ้าค่ะ พระพุทธองค์ทรงถามนาจาว่าการกระทำของเธอนั้นเป็นบาปอย่างมหันต์ การจะสังหารปิตุมาบิดาตนเอง ระวังเธอจะได้รับเคราะห์ความทุกข์ทรมาน อันเกิดจากกรรมนี้ไม่เป็นอันจบอันสิ้น หากเราปล่อยเธอแล้วเธอจะรับปากเราได้หรือไม่ว่า จะเลิกคิดทำร้ายสังหารแม่ทัพหลี่จิ้งผู้เป็นบิดา และจะรับเจดีย์นี้ซึ่งเปรียบเหมือนเป็นตัวเรา และเสมือนบิดาเจ้าเองด้วย ข้าน้อยขอน้อมรับพระเจ้าข้า พระพุทธองค์ทรงปลดปล่อยนาจาออกจากพระเจดีย์ และมอบให้แม่ทัพหลี่จิ้งไว้ จากนั้น นาจาก็ไม่คิดจะทำร้ายหรือคิดจะสังหารแม่ทัพหลี่จิ้งอีกเลย โจ้หวังฮ่องเต้กษัตริย์ทรราชผู้ดูหมิ่นเจ้าแม่หนีวา ซึ่งฮ่องเต้พระองค์นี้ส่งไปดูหมิ่นเจ้าแม่หนีวา เจ้าแม่หนีวากริ้วจึงสาปแช่งให้ราชวงศ์ซางถึงกับล่มสลาย ของวิเศษที่นาจาได้ติดตัวมาแต่เกิดนั้น เป็นของวิเศษที่เจ้าแม่หนีวาประทานให้ ขุนนางตงฉินที่ต่อต้านฮ่องเต้พระองค์นี้ก็มีแม่ทัพหลี่จิ้งอยู่ด้วย และนาจาก็เข้าร่วม ช่วยโค่นล้มฮ่องเต้ทรราชพระองค์นี้ และช่วยสนับสนุนโจอู่หวังซึ่งเป็นเชื้อพระวงศ์ที่มีคุณธรรมให้ขึ้นเป็นกษัตริย์พระองค์ต่อไป หลังสงครามครั้งนั้นแม่ทัพหลี่จิ้งก็ได้รับการแต่งตั้ง เป็น ทัวถ่าเทียนหวัง หรือเท้าอันเจดี ส่วนนาจาได้รับแต่งตั้งเป็นจงฐานหยวน นาจา ยังปรากฏอยู่ในวรรณกรรมจีนคือไซอิ๋ว ที่ต่อกรกับเฮ่งเจียในศึกสวรรค์ และนาจายังได้รับการเคารพนับถือจากคนจีน อย่างว่านาจา มีตัวตนในประวัติศาสตร์เป็นบุคคลที่ทำคุณงามความดี ช่วยขจัดทรราช ผลจึงได้รับยกย่องเป็นเทพเจ้า และด้วยอิทธิฤทธิ์ของนาจาเหล่าปีศาจจึงเกรงกลัวนาจา ชาวจีนจึงเคารพนาจาในฐานะเทพปราบมารอีกด้วย คุณธรรมพิเศษ เป็นเทพที่มีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยว มีความเสียสละ และมีความกตัญญูต่อบิดามารดาเป็นที่ตั้ง เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย ชื่อเต็มของนาจาคือ จงตันงวนโซย หรือเทพผู้เฝ้าประตูและคุมทหารสวรรค์ แต่คนจีนทางภาคใต้เรียกว่า ลีโลเชีย เทพองค์นี้มีบทบาทสำคัญมากตามศาลเจ้าต่างๆ เพราะเป็นผู้คุมทหารในศาลเจ้า และดูแลพิธีกรรมต่างๆให้เป็นไปอย่างเรียบร้อย ลีโลเชีย เป็นหัวหน้าทหารธงเหลือง หรืออุยกี่ มีทหาร สามหมื่นสามพัน นายดูแลบริเวณราชวังสวรรค์ ปางต่างๆของนาจา รูปเคารพของนาจา มีลักษณะยืนเหยียบล้อไฟ มือถือหอกอัคคีเป็นปางปกติ แต่จะมีปางเก้ามังกร และปางอื่นๆ รวมถึงภาคอื่นๆของนาจาอีกด้วย การบูชาเทพเจ้านาจา ข้อสำคัญในการบูชาเทพเจ้านาจา หากตั้งพระโพธิสัตว์ ให้ตั้งพระโพธิสัตว์ไว้ตรงกลาง และนาจาไว้ซ้ายขวา บูชานาจาแล้ว ห้ามบูชาเทพทัวตา เพราะพ่อลูกไม่ถูกกัน และห้ามบูชาเทพมังกร เพราะเป็นอริกัน ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับเรื่อง เทพนาจา ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ดูมีสาระโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่แน่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไป เราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ